สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนล ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหมอหนุ่มกันก่อนว่าเขาทำอะไร หมอหนุ่มสวัสดีค่ะหมอหนุ่มทำอะไรแต่เช้าคะ
ครับสวัสดีครับ ปั่นกาแฟครับ
ปั่นกาแฟดื่มเองหรือปั่นแจกคะเนี่ย
ปั่นให้ลุงพลครับ
โอ้สาธุ เปิดร้านวันนี้เหรอคะ
ครับครับ
วันนี้วันแรกใช่ไหมที่นี่อ่ะ
อ๋อ3 วันแล้วครับ
อ้าวทำไมหนูไม่เห็นน่ะ
ครับ
หมอหนุ่มเปิดมา3 วันแล้วนะคะ แต่หนูไม่เห็น มีน้ำมะม่วงด้วย
ครับ
ต้องลงทุนใหม่ไหมคะเนี่ย
ครับ
อันเก่าให้เข้าไปใช่ไหม
อันเก่าให้เขาไปครับ
แม่กาแฟนะครับอยู่ที่นี่ เป็นไร สวัสดี354ท่านผู้วิ่งมาต่ออ่าน
จัดกระดูกก็ยังจัดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ เป็นยังไงกันบ้าง
หมอหนุ่มน้ำกาแฟปั่นค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ 20 25ตั้งอกตั้งใจนะคะ หมอหนุ่มตั้งอกตั้งใจทำน้ำปั่นให้ลุงพลค่ะ
ก็ เขามาเจอกันบ่อยๆเขาก็
อืม
ซื้อเท่าไหร่คะเครื่องปั่นเนี่ย
2,000ครับ
คนโตคือรองจากแม่
ใช้ได้ดีใช่ไหม
ดีครับ
คุณซาริเซลพี่คนโตเปรียบเหมือนพ่อกับแม่ ก็ดูแลน้องนะครับ คุณนุชนาสวัสดีค่ะนะครับคุณสุรศักดิ์ดีแล้วที่น้องกลับมาดีกันนะครับ คุณไซมอนนะครับถ้าเขาจะใช้คำพูดว่าอยากจะมาขอโทษพี่สาวกับพี่เขยมันจะฟังดูดีกว่าคำพูดที่ ว่ามาให้ช่วยดันช่องแต่พอป้าก็ดูไปลำบากครับผมก็ นั่นแหละฮะ ก็มันเป็น มันคิดได้ เราก็
คลิปนี้ก็หนูขอลงจากคลิปนี้ก่อนนะคะ
เราสั่งไม่ได้อะไร เขาก็
ถ้าใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์กด Subscribe
ก็
ให้เข็มทอง ชาแนล ด้วยนะคะ
การให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็เป็นเรื่องที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่า
สวัสดีค่ะ